วันนี้นะครับมาตามหาร้านกาแฟร้านหนึ่งชื่อเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยชื่อว่ากาแฟมีล้อ <laughs> เดี๋ยวเจอนี่ต้องสั่งกาแฟยกล้อซะหน่อยสักถ้วยหนึ่งแต่ว่าร้านนี้นะครับเขาเนี่ยขายทั่วพิษณุโลกเลยสโลแกนก็คือกาแฟมีล้อมีถนนที่ไหนขายที่นั่น
ช่วง Dreamy เติมฝันสร้างอนาคต
สวัสดีครับพี่โชค
สวัสดีครับ
โอ้โหกาแฟมีล้อแล้วนี่จะยกล้อไหวหรอครับเนี่ย
ผมไม่ได้ยกล้อหรอกครับรถผมกาแฟมีล้อวิ่งไปทุกที่ที่มีทางครับ
พี่ขายกาแฟมากี่ปีแล้ว
5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปีใช้รถคันนี้มาตลอด
ครับผม
โอ้โหขายอะไรมาบ้างครับ
ทั้งขายผลไม้ทั้งซื้อของเก่าครับผมและทำทุกอย่างครับผม
ด้วยรถคันนี้
ครับผม
วันนี้เลยอยากแต่งรถให้สวยงาม
ครับอยากแต่งลูกชายให้สวยงามหล่อๆเฟี้ยวๆหน่อยครับ
แหมคุณผู้ชมครับกาแฟมีล้อแล้วคันนี้นะไม่มีคันนี้เนี่ยก็ไม่มีเงินเข้าบ้าน
ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวแต่งรถให้เลย ถ้าเกิดอยากจะชิมกาแฟของพี่โชคกาแฟมีล้อขายที่ไหนฮะ
ไปทุกที่ที่มีทางครับในรอบพิโลกเลยครับผมยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
อ๋อ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบเป็นต้นทุนในการขายนะครับเติมฝันสร้างอนาคตนะครับ6 เดือนเต็มเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูรายชื่อผู้โชคดีนะครับรับทองคำ50 สตางค์นะครับ2 รางวัลประจำสัปดาห์นี้นะครับและสัปดาห์หน้านะครับมาลุ้นกันครับทองคำหนัก1 บาทครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่นะครับวันนี้เราอยู่กับ2ผู้โชคดีเป็นแม่ลูกกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยคุณแม่ชื่อ
จันเจ้าครับ
คุณลูกมาฮั่นไม่ใช่นิกกี้นะคุณแม่บอกว่าอยากจะมาทานอาหารญี่ปุ่น
ครับลูกชอบ
อ๋อลูกชอบเลยโหแม่เอาใจลูกนะเนี่ย
ครับผม
สุดยอดเลยวันนี้เราจะพามาทานอาหารญี่ปุ่นที่พาซิโอแห่งนี้นะครับซึ่งเปิดมาไม่นานและมีบรรยากาศญี่ปุ่นด้วยเห็นบอกอยากไปญี่ปุ่นกับเราเหมือนกัน
อยากครับ
คุณผู้ชมอยากมานะครับเขาให้ฟรี1ที่นั่งแต่ต้องร่วมสนุกให้ถูกกติกานะครับเราจะเดินทาง 22-28 ตุลาคมนี้แต่วันนี้ที่นี่เขาบอกมีสถานที่หลายที่ถ่ายรูปมาแล้วเหมือนญี่ปุ่นลองดูหน่อยไหม
ลองดูครับมาได้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก่อนไปกินเนาะไปเชิญเลยเชิญเลย นึกซะว่าอยู่ญี่ปุ่นแล้วกันอ้าวพร้อมนะ1 2 3แชะโอ้โหเยี่ยมปะมุมต่อไป ตรงนี้นะฮะที่พาซิโอเนี่ยเขาจัดทำแหมวโอ้โหนี่ดูเหมือนญี่ปุ่นเลยนะฮะเป็นคลองมีไม้ผงไม้ไผ่คล้ายเลยเหมือนไหม
เหมือน
นี่กำลังดูกันอยู่เลยคุณผู้ชมครับป้ายไม้นี่มีความหมายว่าไงรู้ไหมฮะคือในอดีตเนี่ยเขาจะถวายม้าให้ศาลเจ้าแต่ว่าปัจจุบันในการถวายม้าเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับเขาก็เลยถวายเป็นแผ่นไม้แล้วก็เขียนคำอธิษฐานนะฮะคำอวยพรต่างๆแล้วก็เขียนคำขอต่างๆลงบนแผ่นไม้แล้วก็มาแขวนแบบนี้ในศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นนะ
อุ้ยทำไมคุณตี๋อ้วนรู้ดีจังเลย
ผมรู้ได้ไงเหรอคะ
โอ้โห
อยากรู้ใช่ไหมตามผมมานี่ถ้าอยากรู้อ่านแผ่นนี้เลยฮะ
เก่ง ไปไหนอ่ะ อ้าว
พร้อม1 2 3และนี่คือตุ๊กตาลีลาคุมะ
ไอ้ไม่ใช่ดารุมะดารุมะ
ฮะ นี่รถแบบนี้เห็นได้แถววัดอาซากุสะนะครับแล้วจะมีคนลากนี่ผมจะลากให้ดูเฮ้ย ฮะอ๋อ ตายแล้วตายแล้วยามาแล้วยามาแล้วลงก่อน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 ไปยามาแล้วยามาแล้วยามาแล้ว ฮะเอ้าขอถ่ายรูปเหรอโอ้โธ่แล้วก็ไม่บอกไอ้เราก็นึกว่ามาห้าม
หลังจากเดินชมสัมผัสบรรยากาศแบบญี่ปุ่น ก็ถึงเวลากับมื้ออาหารญี่ปุ่นสุดหรู ที่ร้านอิจิ-เมชิ ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่น ต้อนรับด้วยชุดเมนูซาชิมิรวมชุดโต ที่รวมซาชิมิระดับพรีเมียม ต่อด้วยซูชิแบบฟิวชั่น โรลดากอน ซูชิโรที่ห่อด้วยปลาไหลญี่ปุ่น จัดตกแต่งเรียงรายออกมาเป็นตัวมังกร ยังมีเมนูซูชิรวมปลาดิบคำโต ที่ใครได้กินแล้วต้องบอกว่าเต็มปากเต็มคำ แถมยังมีให้ซดน้ำซุปหม้อไฟ ตบท้ายด้วยสลัด <laughs> จัดเต็มจริงๆ
เอาละครับได้เห็นไปแล้วจะได้ทานอะไรบ้างพร้อมแล้วลุยโอ้โหตายแล้ว
โอ้ยเต็มปาก
อาหารถูกปาก มาแล้วครับเมนูพิเศษตามคำขอเลยที่เขียนมาบอกอยากกินปูอลาสก้าใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าปูทาราบะนี่เลยเมนูนี้นะไม่มีที่ร้านนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมาที่ร้านนี้นะครับสามารถบอกเชฟว่าคุณไม่ทานอะไรหรืออยากทานอะไรเขาจะทำเมนูพิเศษแบบนี้มาให้ได้เลยนะครับอ้าวคุณแม่ครับนี
ครั่บ
คุณผู้ชมอยากโชคดีแบบนี้นะครับถ่ายรูปคู่ผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่เข้ามาเลยนะครับชนิดใดก็ได้นะครับส่งเข้ามาหรือโพสต์ทางแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวก็ได้ได้มาจริงไหมครับ
เจ๋งครับ
ยืนยัน
กินฟรีเที่ยวฟรี กับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120 แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา สินเชื่อประชาชน ธนาคารออมสิน Mosquito Magnet Black Hole นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม Quality Express Call Center 1606
อยากทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นสดๆอร่อยๆนะครับแวะมาได้ที่
ร้านอิจิ-เมชิค่ะ ตรงเดอะพาซิโอ พาร์ค ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเป็นบัตรเครดิตนะคะ เราก็ยังให้ส่วนลดอยู่ที่ 10%ค่ะ
ครับ
แล้วก็หรือว่าถ้าเช็คอิน Facebook Instagram หรือว่า Twitter นะคะ ก็จะได้รับไอศครีมฟรี 1 สกู๊ป แล้วก็เค้กบานอฟฟี่อร่อยๆ 1 ถ้วยฟรีค่ะ
อุ้ยตายไว้กรีดเข้ามาปุ๊บรีบเช็คอินเลยนะคุณผู้ชมของฟรีด้วย วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์นะครับจากครีมเทียมดีมี่นะครับมอบแทนคำขอบคุณเอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ